สวัสดีครับ คุณอยู่กับเอาตัวนะครับ วันนี้เวลา สองทุ่มสิบเอ็ด นาทีในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องการซ้อมมาราธอนแรก หรือ First Marathon ซ้อมยังไงให้ทัน Cut Off ผมจะแชร์ประสบการณ์ที่ผมจบแบบไม่เจ็บมาให้ฟังนะครับในคลิปนี้ ซึ่งปีนี้เป็นปีแรกของผมที่วิ่งหลังจากเปิดโควิดลงปอด ที่มีสภาพเดินแค่ สองร้อย เมตรก็เหนื่อยแล้วครับ ขึ้นบันได สองชั้นก็หอบมากๆแล้ว ก็ซึ่งในปีนี้จากการเริ่มวิ่งของผมก็มีเป้าหมายว่าจะจบระยะฟูลมาราธอนให้ได้เลยครับ ผมมีการซ้อมอย่างไรที่จะซ้อมจบระยะมาราธอน สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร มาสองครั้งแบบเจ็บไม่มาก และใช้เวลาเพียงหนึ่งวันก็เป็นปกติ จากการซ้อมระยะ สี่สิบสอง กิโลครั้งแรกในเวลา หก ชั่วโมง สี่สิบสาม นาที สี่สิบเจ็ด วินาที และครั้งล่าสุดก็ทำได้ในเวลา ห้า ชั่วโมง ห้าสิบหก นาที แล้วก็ ห้าสิบเอ็ด วินาทีครับ เร็วกว่าเดิมเกือบๆ หนึ่งชั่วโมง ซึ่งในวันนี้ผมขอแชร์วิธีที่ผมซ้อมว่าเป็นอย่างไรบ้าง รบกวนรับฟังกันนะครับ ผมขอเกริ่นนำก่อนเลยนะครับ งานแรกที่ผมวิ่งของปีนี้นะครับ หลังจากเปิดโควิดลงปอดคือระยะฮาล์ฟมาราธอน ผมใช้เวลาซ้อมหนึ่งเดือนจากสภาพปอดแย่ๆ กว่าจะจบได้ในครั้งนั้นก็หืดขึ้นคอเหมือนกันครับ และผมก็ซ้อมมาเรื่อยๆ จนกระทั่งทำระยะ สิบ กิโลได้ในสับหนึ่ง และซ้อม สิบ กิโลในสับหนึ่งเป็นเรื่องปกติครับ วิธีซ้อมของผมก็คือผมจะซ้อม สี่ แบบต่อสัปดาห์ครับ คือในหนึ่งสัปดาห์จะต้องมีการซ้อม Interval หนึ่ง วัน Tempo หนึ่ง วัน Long Run หนึ่ง วัน และ Weight Training อีกหนึ่งวันครับ สลับซ้อมแบบนี้ทุกสัปดาห์ครับ โดยผมจะขยับความเร็วและระยะทางไปเรื่อยๆครับ Interval ผมจะซ้อมในระยะ สองร้อย เมตร พัก หนึ่ง นาทีจำนวน แปด เซตครับ บางวันอาจจะเป็น Interval ยาวๆ ห้า กิโล สูงกว่าเพสแข่งนิดหน่อยครับ ส่วน Tempo ผมก็จะซ้อมในระยะ สิบ กิโล และในระยะฮาล์ฟมาราธอนครับ ที่เพสแข่งเลย ส่วน long run ผมจะใช้ pace ต่ำกว่า tempo นิดหน่อยครับ ในระยะทางถึงระยะเกือบแข่งครับ แล้วก็ pace easy ในระยะแข่งจริงครับผม ซึ่งในวันแข่งจริงในวันที่ สิบห้า ตุลาเดือนหน้านี้ ผมกะว่าจะทำเวลา ในระยะฟูลมาราธอน สี่ ชั่วโมงกว่าๆให้ได้ครับ โดยก็จะเริ่มกลับมาซ้อมระยะ tempo ให้ยาวมากขึ้นครับ แล้วก็เล่น weight training เสริมกล้ามเนื้อด้านหลังและต้นขาด้านหลังให้มากขึ้นครับ เพราะว่ายิ่งวิ่งระยะไกล เราจะเอาโซน heart rate ยึดเป็นหลักอย่างเดียวไม่ได้ครับ การที่มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง กล้ามเนื้อหลังและกล้ามเนื้อขาก็สำคัญเช่นกันครับ เพราะว่ากรดแลคติกจะทำงานอย่างมากครับ ถ้ายิ่งระยะไกลๆ เราจะยิ่งมีอาการปวดมากขึ้น สิ่งที่เราจะวิ่งไปไม่จบก็คือเราจะทนความปวดไม่ได้ครับ ถ้าเรามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง แล้วก็จะสามารถทนการเจ็บปวดได้มากขึ้นครับ เพราะเมื่อในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาผมได้ซ้อมฟูลมาราธอนแบบเต็มๆครับ คือผมไม่ค่อยเหนื่อยมากเท่าไหร่ แต่ว่าอาการเจ็บปวดมันมีมากขึ้นเรื่อยๆครับ ในระยะทางที่ไกลขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าจะเติมเกลือแร่และน้ำถี่มากขึ้นในระยะหลังๆ แต่ก็ยังปวดอยู่ครับ เพราะว่าถ้ากล้ามเนื้อเรายังแข็งแรงไม่ถึง เราต้องปวดแน่นอนครับ ซึ่งการเวทเทรนนิ่งและโยคะ ผมว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับในการซ้อมแข่งมาราธอน เราต้องฝึกเหมือนกัน และการคุมเพจในเพจที่เราวางแผนไว้ อันนี้สำคัญมากครับ ช่วงแรกๆตอนเปิดเราไม่ควรหลุดแผนที่เราวางไว้จากที่เราซ้อมนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราหมดก่อนในระยะหลังๆได้ครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องฝึกไม่แพ้การฝึกปอดฝึกกล้ามเนื้อก็คือฝึกจิตใจครับ จิตใจเป็นส่วนสำคัญมากๆนะครับในช่วงระยะกิโลท้ายๆ ถ้าใจเราไม่ยอมแพ้และเราคิดว่าเราทำได้ มันมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากครับที่เราจะเป็น finisher วิ่งได้จบแน่นอนครับ ในกิโลที่ สามสิบ กิโลที่ สามสิบห้า ทุกคนที่ซ้อมใหม่ๆอาจจะต้องเจอระยะชนกำแพง อันนี้ผมเจอมาจริงๆนะครับ สองครั้ง ก็ในช่วงกิโลที่ สามสิบ อ่ะ มันจะมีคำถามมากมายอยู่ในหัวว่า เราจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ เราจะมาวิ่งทำไมเนี่ย <laughs> แล้วก็อีกในใจมันก็จะสู้ออกมาว่าในใจที่เรายึดมั่นและเข้มแข็งที่จะไปสู่เส้นชัยนะครับ เราก็จะลุยต่อได้แล้วก็ทนทานวิ่งไปให้จบจนได้ครับ เพราะว่าเราเชื่อในเป้าหมายและเชื่อในตัวเอง เราก็จะสามารถทำได้ครับ เพราะว่ากิโลท้ายๆเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าในช่วงแรกๆที่ซ้อมมาราธอนครับ ต้องใช้ใจอย่างมาก แต่พอเมื่อเราวิ่งไปเรื่อยๆ ซ้อมแบบนี้ไปเรื่อยๆ เราก็จะทนทานกับระยะนี้ได้ จนเรามองว่าเป็นระยะขนมไปเลยครับ อย่างช่วงแรกๆที่ผมวิ่งระยะฮาล์ฟมาราธอน ผมรู้สึกว่าหนักหน่วงมากครับ มันรู้สึกยากมากๆ แต่พอผมวิ่งจนระยะฮาล์ฟจนสบายๆ ไม่รู้สึกเจ็บอะไร หรือว่าไม่รู้สึกเหนื่อยอะไรมากแล้ว ระยะถัดมาก็จะเป็นระยะมาราธอนนะครับ ที่ผมต้องพิสูจน์ตัวเองอีกว่าผมทำได้จนเป็นเรื่องปกติครับในการซ้อม เพราะว่าเป้าหมายถัดไปก็จะเป็นระยะ ultra แล้วครับ ผมจะไป ultra แล้วก็ไป trail ต่อครับ ซึ่งระยะ สี่สิบสอง กิโลนี้ผมต้องวิ่งให้จนชินครับ ก็วิ่งให้สนุกครับ สนุกกับการวิ่งได้อยู่กับตัวเอง และทบทวนสิ่งต่างๆมากมายครับ ผมว่าดีมากๆนะครับ สไตล์การซ้อมของผมนะครับ อาจจะไม่ถูก หรือว่าถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบโค้ชท่านอื่นๆนะครับ เพราะว่าผมซ้อมตามสไตล์ ฟีลลิ่งของผม แล้วก็จากการหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตครับ ก็ผมคิดว่าถ้าเราซ้อมถึงระยะแล้ว เดี๋ยวความเร็วมันจะตามเองครับ เราต้องซ้อม interval และ tempo ควบคู่ไปด้วย ซ้อมอย่างมีวินัยแล้วก็ขยับระยะทาง แล้วร่นระยะ pace ให้ต่ำลงเรื่อยๆครับ ผมคิดว่าเราก็จะเป็นขาแรงได้ในเร็ววันครับ ซึ่งนี่ก็เป็นประสบการณ์ที่ผมได้ทำจริงนะครับ จากช่วงแรกๆผมวิ่งได้แค่ pace แปดครับ ตอนนี้ร่น pace มาได้ถึง pace ห้า ต้นๆเกือบจะสี่ปลายๆแล้วครับ ก็ได้ผลจริงครับ การซ้อมแบบของผม แต่ก็อาจจะถูกหลักไม่ถูกหลักบ้าง ก็ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการรับฟังบ้างนะครับ ที่ผมมาแชร์ประสบการณ์ในการวิ่งฟูลมาราธอนในการซ้อม เดี๋ยวเรารับชมกันว่าวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ ที่เขื่อนขุนด่าน ผมจะวิ่งฟูลมาราธอนจบที่เวลาเท่าไหร่ครับ และผมจะทำคลิปถ่ายเป็นวิดีโอมาให้ชมด้วยนะครับ ตลอดทุกเส้นทางในระยะทางนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามเราเพื่อไม่พลาดสาระ และแรงบันดาลใจดีๆจากเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิ่ง อ่านหนังสือ สาระดีๆในชีวิตประจำวันครับ ขอให้เพื่อนๆวิ่งอย่างสนุกนะครับ และมีสุขภาพที่แข็งแรงกันนะครับ ท้ายนี้อาตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ